ตามด้านหนู
ให้ย่าไปวงไปวัดมั่งสิ
นอนหน่อยไปหน่อย
ไปก็กวน ก่อสร้างอยู่ เอาข้าวใส่มอไซค์ ก็รุด แฮนหมดเลย <laughs> ต้องพระเอ้ยรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องกับมันไม่หก อ๋อสลัดนี่ <laughs>
ปิดถุงมันไม่หก
เออแจ๋วเลยแจ๋วเลย รู้ได้ไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกขาแต่เช้านี่ ตื่นอะไรแต่เช้าแท้ หืม ย่าตื่น6 โมงก็ตื่น6 โมงด้วย
นอนก็ยาย
มันก็ย่าอีก พอแล้ว ไม่ได้ใส่บาตรเลย
ไม่ได้บาตรเลย
ไม่ได้ใส่ดิเออ มันก็ตกหมดปงเลงปงเลงเลย
หมดแตกหมดเลย
เออกับ
วัดตรง
วัดไหนดี
วัดบ้านเขา
วัดไหนนะ
วัดของเขา
ต้องพระเอ้ยรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องกับ
หนูอย่าปิดทอง
อะไรนะ
อย่าปิดทอง
เออปิดทองไหนลูก
ทองพระ
อะไร
กระเตียแรง
อ๋อกล้วยเปียกกล้วยเปียย่าแรง มานั่งทำอะไรเนี่ยกับย่านี่
นอนก็ยาย
มันก็ย่าอีก พอแล้ว
สีน้ำเงิน
อืม
สีแดง
จุ๊บจุ๊บก่อนบ๊ายบายก่อน
สีแดง
อืม อืม รู้ได้ไง
หนูกลัวแรงกลัวแรง
หืม
กลัวแรง
กลัวแรงอ่ะ
แกะชิกเกอร์ออกมา
อืม
เสียงอะไร
เสียงรถ
ก็เสียง
ไปปิดทองวัดไหนดีคะนอนกับแม่ต่อไหม
มานอนกับแม่
ทำไมอ่ะ
นอนอยากหาอยาก
อยากหาย่า นอนกับย่าทั้งคืนเลย
อยากมาตามด้านหนู
ให้ย่าไปวงไปวัดมั่งสิ
นอนหน่อยไปหน่อย
ไปก็กวน มันไม่หก อ๋อสลัดนี่ <laughs>
ปิดถุงมันไม่หก
เออแจ๋วเลยแจ๋วเลย รู้ได้ไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกขาก่อสร้างอยู่ เอาข้าวใส่มอไซค์ ก็รุด แฮนหมดเลย <laughs> ต้องพระเอ้ยรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องกับนอนกับแม่ต่อไหม
มานอนกับแม่
ทำไมอ่ะ
นอนอยากหาอยาก
อยากหาย่า นอนกับย่าทั้งคืนเลย
อยาก
เขาด้วย
เขา
หืม ปิดทองพระ เดี๋ยวย่าพาไปปิดทองพระงั้น
ปิดทองแข่งกัน
เขาด้วย
เขา
ปิดทองพระ เดี๋ยวย่าพาไปปิดทองพระงั้น
ปิดทองแข่งกัน วัด
วัดไหนดี
วัดบ้านเขา
วัดไหนนะ
วัดของเขา วัด
วัดไหนดี
วัดบ้านเขา
วัดไหนนะ
วัดของเขาจะปิดถุงออกมาก็ถือมันไม่หก
อ๋อให้ปิดถุง
หนูอย่าปิดทอง
อะไรนะ
อย่าปิดทอง
ปิดทองไหนลูก
ทองพระเอง
ทองพระเอ้ยรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องกับมันไม่หก อ๋อสลัดนี่ <laughs>
ปิดถุงมันไม่หก
เจ๋วเลยแจ๋วเลย รู้ได้ไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกขา
หนูอย่าปิดทอง
อะไรนะ
อย่าปิดทอง
ปิดทองไหนลูก
ทองพระ
ให้ย่าตอบคอมเมนต์เพื่อนบ้างสิ โอเคไหม โอเคไหม
ตกเลย
โอ้ยโอเค
จะยากคือ
แล้วจะนอนกับใครอีก
นอนจะยาก
แล้วย่าอีกแล้ว
ยากอีกแล้ว ยากอยากจะ
ไม่ได้ใส่บาตรเลย
ไม่ได้บาตรเลย
ไม่ได้ใส่ดิมันก็ตกหมดปองเลงปองเลงเลย
หมดแตกหมดเลย
กับ ทองพระเอ้ยรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องกับเขา รู้ได้ไง
หนูกลัวแรงกลัวแรง กลัวแรง
กลัวแรงอ่ะ อุ้ยย่าไม่มีรถเลยรถอยู่ลานจอดหมด
ย่าอยู่บ้านรถเรือจอดหมดหรอ
ไม่มีรถ
วัด
วัดไหนดี
วัดบ้านเขา
วัดไหนนะ
วัดของเขา
ใช่ไหม
ไม่
ไม่ ไม่อะไร
ไม่โอเค
ไม่โอเคมันไม่หก อ๋อสลัดนี่ <laughs>
ปิดถุงมันไม่หก
เจ๋วเลยแจ๋วเลย รู้ได้ไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกขา วันนี้มีสวดพานยักษ์ด้วย
หนูอยากปิดทอง
ไม่ใช่ตรงกับวันอาทิตย์ไม่ใช่วันพระ ทองพระเอ้ยรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องกับเขาสร้างอยู่ เอาข้าวใส่มอไซค์ ก็รุดแฮนหมดเลย
ตื่น6 โมง
<laughs> ตื่นมาทำไมแต่เช้า
หนูไม่อยากลงหนูไม่อยากชอบลงข้างล่าง
เอาไม่ชอบลงก็ไปนอนกับแม่ดิ อุ้ยย่าไม่มีรถเลยรถอยู่ลานจอดหมด
ย่าอยู่บ้านรถจอดหมดหรอ
ไม่มีรถ ต้องพระเอ้ยรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องกับ
แกะชิกเกอร์ออกมา เสียงอะไร
เสียงรถ
ก็เสียงอะไร
ไปปิดทองวัดไหนดีคะอะไร
กระเตย่าแรง
อ๋อปวยเปียกปวยเปียย่าแรง มานั่งทำอะไรเนี่ยกับย่านี่
จะยากกลางคืน
แล้วจะนอนกับใครอีก
มาจะยาก
กับย่าอีกแล้ว
ยากอีกแล้ว ยากอีกแล้ว
ต้องพระเอ้ยรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องกับไปไหนเลยนี่ อดเลยวันนี้
หนูอยากปิดทอง
อะไรนะ
อยากปิดทอง
เออปิดทองไหนลูก
ทองพระ
นอนกับแม่ต่อไหม
มานอนแค่แม่
ทำไมอ่ะ
นอนอยากหาย
อยากหาย่า นอนกับย่าทั้งคืนเลย
อยากตื่น6 โมง
ตื่นมาทำไมแต่เช้า
หนูไม่อยากลงหนูไม่อยากชอบลงล่าง
เอาไม่ชอบลงก็ไปนอนกับแม่ดิ วันนี้มีสวดพานยักษ์ด้วย
หนูอยากปิดทอง
ไม่ใช่ตรงกับวันอาทิตย์ไม่ใช่วันพระ ไม่ได้ใส่บาตรเลย
ไม่ได้บาตรเลย
ไม่ได้ใส่ดิมันก็ตกหมดปองเลงปองเลงเลย
หมดแตกหมดเลยจะยากกลางคืน
กับ แล้วจะนอนกับใครอีก
มาจะยาก
กับย่าอีกแล้ว
ยากอีกแล้ว ยากอยากกินตามด้านหนู
ให้ย่าไปวงไปวัดมั่งสิ
หนูจะไปด้วย
ไปก็กวน ไปไหม
ไม่
ไม่ ไม่อะไร
ไม่โอเค
ไม่โอเค
มาตามด้านหนู
ให้ย่าไปวงไปวัดมั่งสิ
หนูจะไปด้วย
ไปก็กวน ไปไหม
ไม่
ไม่ ไม่อะไร
ไม่โอเค
ไม่โอเค
วัดตรง
วัดไหนดี
วัดบ้านเขา
วัดไหนนะ
วัดของเขาสีน้ำเงิน สีแดง
จุ๊บจุ๊บก่อนบ๊ายบายก่อน
สีแดง
มันไม่หก อ๋อสลัดนี่ <laughs>
ปิดถุงมันไม่หก
แจ๋วเลยแจ๋วเลย รู้ได้ไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกขา วันนี้มีสวดพานยักษ์ด้วย
หนูอยากปิดทอง
ไม่ใช่ตรงกับวันอาทิตย์ไม่ใช่วันพระ ข้าวก็กระเด็นกระดอนออกจากรถหมด คนน้อยๆก็จะกระเด็นนั่งรถไป
หมดตะหมดแล้วก็ปิดถุง
หืม
มันก็ยาย
มันก็ย่าอีก พอแล้ว
วัดตรง
วัดไหนดี
วัดบ้านเขา
วัดไหนนะ
วัดของเขาอะเอง
ของพระเอ้ยรู้เรื่องกับเขาด้วย รู้เรื่องกับมันไม่หก
ปิดถุง
อ๋อสลัดนี่ <laughs>
ปิดถุงมันไม่หก
เออแจ๋วเลยแจ๋วเลย รู้ได้ไงว่าปิดถุงแล้วมันไม่หกขา
แกะชิกเกอร์ออกมา
อืม
เสียงอะไร
เสียงรถ
ก็เสียงอะไร
ไปปิดทองวัด